สวัสดีค่ะ เรามีรถสวยๆนะคะ ให้มาได้เลือกชมนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ กับรถ ฮอนด้า แอคคอร์ด ค่ะ รถปี 2004 นะคะ เกียร์ออโต้ หน้าสวยหลังสวยนะคะ ไม่มีชนหนักค่ะ สีสวยค่ะ ดูดีมีภูมิฐานค่ะ ได้มาใช้งานแล้วจะคุ้มค่าค่ะ แอร์ของรถเราเย็นฉ่ำนะคะ รถเราใช้น้ำมันล้วนๆเลยค่ะ ภายในสวยค่ะ เบาะสวยเดิมๆเลยค่ะ ช่วงล่างยังดีอยู่เลยนะคะ มีแอร์แบ็กอยู่ครบๆเลยนะคะ ราคา 149,000 บาทนะคะ สนใจติดต่อคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะคะ ที่อยู่ของรถนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรีค่ะ